อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับ แล้วก็ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วยนะฮะ เห็นว่ามันเป็นกิมมิคที่ดูน่ารักน่ารักดีนะครับ อุ้ย ของมาม่าโอเคเนชั่นนะครับ มี คุณอิง คูมอิง วรันธรนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ด้านหลังจะมี feel คล้ายๆกับ มีโน้ตกระดาษติดมาด้วยนะครับว่า เป็นข้อความของอิงนะฮะ สิบปีอิง วรันธรมีความหมายเพราะทุกคนเลยค่ะ ลายมือน่ารักเชียวนะครับ อันนี้อีกแบบหนึ่งนะครับ เขียนว่า จะทำจะตั้งใจทำเพลงเพราะๆให้ทุกคนฟังอีกร้อยปี P P คือใครวะ นี่จะเป็น โอเคเนชั่นนะครับ เป็นรูป คุมอิง Hot Korean นะครับกระพริบตาวิ่งวิ่งอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็น Hot and Spicy อีกแบบนะครับ ก็เอานิ้วจกที่แก้มนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีโน้ตเขียนว่า เป็นโน้ตเหมือนกระดาษนะครับ กระดาษแล้วก็มีกระเทปติดอยู่นะฮะ วันไหนเหงาเปิดเพลงเราได้นะ สิบปีอิง วรันธรนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าคุณคูมอิงจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ว่าจะดังขนาดนี้นะครับ ก็แต่ก่อนก็ ก็ชื่นชอบนะครับ จากผลงานการแสดงเรื่อง Snap นะฮะ แค่ได้คิดถึงนะฮะ แล้วก็ ไม่คิดว่าจะโด่งดังเป็นศิลปินขนาดนี้นะฮะ ก็ยินดีด้วยกับคุณอิงนะครับ ไม่แน่ใจว่าแบบอื่นนะครับ จะมีโน้ตแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้เป็นเขียนข้อความอื่นหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะฮะ แต่นี้เห็นแค่สามแบบนะครับ อาจจะมีแบบอื่นเพิ่มนะครับ ก็ลอง ถ้าสนใจก็ลองไปดู ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านนะครับ ไปดู โอเค Nation นะครับ ว่ามีข้อความจากคูมอิงนะฮะ แบบอื่นๆอีกหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะครับ ว่ามีข้อความแบบอื่นไหมใครท่านอื่นนะครับ ที่ได้ข้อความอะไรจากคูมอิงนะครับ ที่เป็นข้อความอื่นนะครับ ก็แวะมาบอกกันบ้างนะครับ ว่าข้อความแบบไหนนะครับ แล้วก็ ให้ความรู้สึกยังไงในการอ่านนะครับ เชื่อว่านะครับ ข้อความที่เป็นตัวอักษรนะครับ ที่เขียนถึงคุณนะครับ ยังไงก็มีความหมายมากกว่าตัวพิมพ์นะครับ หรือว่าเสียงในคลิปนะครับ มันเป็น เหมือนกับฟีลเหมือนกับการอ่านจดหมายหรือโปสการ์ดนะครับ ยังไงนะครับ ท่านไหนก็ตามนะครับ ที่ได้รับจดหมายหรือโปสการ์ดที่เป็นข้อความที่เขียนด้วยลายมือ เขียนด้วยตัวหนังสือนะครับ มันจะให้ความรู้สึกที่อบอุ่นนะครับ ซาบซึ้งแล้วก็ประทับใจมากกว่าส่งอีเมล หรือว่าส่งข้อความทางแชททาง เอส เอ็ม เอส นะครับ มันเทียบกันไม่ได้เลยครับ อันนี้พะแนงเนื้อนะครับ คูมอิงทำหน้าทะเลนทะเลนนะครับ กับจานบะหมี่แบบแห้งนะครับ ด้านหลังเขียนว่า วันไหนเหงาเปิดเพลงเราได้นะสิบปี inkwaruntorn มาดูแบบอื่นกันต่อนะครับ อันนี้จะเป็นคาโบนาร่าเบคอนนะครับ feel เดียวกับมาม่าเกาหลีนะครับก็ทำหน้าทะเลนยิบกระพริบตานะครับแบบแห้ง ด้านหลังก็เขียนว่าขอบคุณที่ให้เพลงของอิงเป็นเพื่อนกับทุกคนมาสิบปีนะฮะ อันนี้จะเป็นถุงซองสีน้ำตาลนะครับเขียนว่า ทงคตสึนะครับทงคตสึนะครับ มาดูนะครับว่าคูมอิงนะครับจะโน้ตว่ายังไงนะครับ ข้างหลังเขียนว่าถ้าเหงาเปิดเพลงอิงกินกับ มาม่าช่วยได้นะครับ อันนี้เหมือนจะดูแล้ว อันนี้จะเป็นรสผัดไข่เค็มนะครับ มี คุณคุมอิงนะครับทำท่าน่ารักน่ารักนะครับเตรียมจะกินมาม่านะครับ ข้างหลังเขียนว่าจะตั้งใจทำเพลงเพราะๆให้ทุกคนฟังอีกร้อยปีเลยนะ โอ้ร้อยปีเลยเหรอ คุมอิงโหดมาก ส่วนอันนี้จะเป็นแบบแห้งนะครับ โอเค Oriental Kitchen นะครับ แบบแห้งนะครับ คุมอิงกับ character น่ารักน่ารัก ด้านหลังโน้ตว่า inkwaruntorn สิบขวบนะ inkwaruntorn สิบขวบ อิงบอกว่าให้เปิดเพลงอิงกินกับมาม่านะครับ ช่วยได้ อันนี้ข้อความไม่ซ้ำนะครับ ลองสังเกตดีๆนะครับข้อความหลังซองจะไม่ค่อยซ้ำนะครับ อันนี้บอกว่าอิงกอดทุกคนผ่านเพลงมาสิบปีแล้วค่ะ หวานซะไม่มีละ อันนี้จะเป็นรสอีกรสหนึ่งนะครับรสหม่าล่าเนื้อนะครับ ก็จะมีคูมอิงนะฮะทำหน้ารักน่ารักอยู่บนซองนะครับ ด้านหลังเขียนว่า ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด รักทุกคนตลอดไป รสพะแนงเนื้อ ทำหน้าฟินๆกับคุมอิงนะฮะ อันนี้มีกิมจิซีฟู้ดนะครับ กิมจิซีฟู้ด ทำไมมันมีรสชาติเยอะๆอย่างนี้นะ สิบปี inkwaruntorn มีความหมาย เพราะทุกคนเลยค่ะ ซองละ สิบห้า บาทนะครับ ซื้อเป็นแพ็คก็ได้ มาโปรโมทให้แบบไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจให้คูมอิ๊งค์นะครับ